ให้เท่าไหร่เขาก็ยังไม่พอ เราต้องทำยังไง
นมัสการหลวงพี่ค่ะคำถามของคุณผู้ชมที่ฝากมาเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของมีความสุขที่จะให้แต่ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอ
เจริญพร
อันนี้เหมือนคำบ่นนะคะ
ก็เป็นคำที่ต้องตีความนิดหน่อยว่าไอ้ความไม่รู้จักพอหรือว่าไม่พอสักทีที่เขาว่าเนี่ยหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงตัวเขาเองที่เขาทำความดีแล้วเขาก็อยากจะทำต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาตมาว่านี้เป็นเรื่องน่าอนุโมทนา
ค่ะ
นะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นความอยากที่ดี
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องมากังวลใจอะไรเพียงแต่ว่าเราทำความดีนั้นด้วยการพัฒนาความดีนั้นให้ดียิ่งขึ้นสร้างสรรค์ยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นประโยชน์มากขึ้นพระพุทธเจ้าไม่เคย สันโดษในกุศลธรรมเลยก็คือไม่รู้จักอิ่มรู้จักพอในการทำคุณงามความดีแต่ในแง่หนึ่งถ้าเกิดเราทำความดีแล้วคนอื่นเขาไม่พอใจในสิ่งที่เราทำให้เขาสักทีหนึ่งเราก็อาจจะต้องกลับมาตรวจสอบว่าสิ่งที่เราเข้าใจนั้นสิ่งที่เราทำนั้นไปตรงกับความต้องการของคนที่เราทำให้หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะถ้ามันตรงมันก็ต้องทำให้เขามีความสุขบางทีเราได้รับการทำสิ่งดีๆจากผู้อื่นเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณหรือว่าแสดงความพอใจแต่บางครั้งบางทีบ่อยมากเลยที่เราไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นหรอกแต่เราต้องขอบคุณเพราะว่าเป็นมารยาททางสังคมหรือต้องทำท่าทีรู้สึกพอใจต้องกลับมาตรวจสอบว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นไปสอดคล้องตรงกับความต้องการของคนที่เราอยากให้เขามีความสุขด้วยหรือเปล่า
เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะ การที่เป็นคนทำความดีด้วยการให้เป็นเรื่องดีค่ะ แต่เราก็ควรตรวจสอบความต้องการของคนรับ เพื่อจะได้ให้อย่างเป็นประโยชน์ ผู้รับก็จะเกิดความสุขเช่นกันค่ะ
อย่าลืมนะคะว่าถ้าคุณรู้สึกว่าหนักๆในใจรู้สึกว่ามันมีทุกข์เกิดขึ้นแล้วแบ่งทุกข์ของคุณมาให้พวกเราค่ะที่ LINE นะคะ @suanmok_bangkok นะคะหรือว่าทาง Facebook หอจดหมายเหตุพุทธทาสค่ะอะไรที่อ้อมพอช่วยได้อ้อมยินดีค่ะ